วันนี้นะครับ คุณเอิญได้แต่งเพลงสดๆคุณเอิ
คุณเอิญ
ญนะครับได้แต่งเพลงสดๆนะครับให้กับรายการเรา
ชัยบดินทร์บลู
อ่ะวันนี้ชื่อเพลง เดี๋ยวไม่ตั้ง
แล้วแต่ก็แต่ตั้งนะ
ยังไม่ตั้งนะ
เราตั้งแล้วชื่อเพลงว่าชัยบดินทร์บลู
อ้าว
สามสาวสามหมอ
เอาเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยดนตรีมา
ถ้าเธอเหนื่อย แต่เธอเหงาขึ้นมาเมื่อไรโปรดคิดถึงฉันบ้างได้ไหม ชัยบดินทร์บลู
ต้องใช้ชื่อว่าแด่ชัยบดินทร์บลู
ชัยบดินทร์บลู
เพราะมาก
ครับผม